เจ้ากรุงสนชัยอัยกาธิราชพระอนงนาถผุดดีแช่มชื่นเสด็จงานครันสมโพธิขวัญเยิน หลานทั้งสองคืนสู่นัก คราจึงได้ตรัสถามถ้อยความกับหลานเป็นเวลานานมิได้พบหน้า พ่อกับแม่เจ้าหนาวในพนาสุขทุกข์หรือว่าอยู่กันอย่างไร อาหารการกินยุงรินเลือพระอัน มารุมร้อนรานรุมกัดบ้างไหมบำเพ็ญพรตสำราญหรือประการใดชาลีจึงได้ทูลความก็ดีว่าที่ปู่ถามถ้อยความมานั้น พอกินอยู่กันได้ไหม เต็มที่ตามแต่ผลไม้ ตามได้ตามมีแต่แม่มัดสี ลำบากเหลือเกินแสวงหาผลสู้ทนยากอยู่ยามเช้าเข้าสู่ป่าระหก ระเหินคานหาบสะแรกแบกเสียมดำเนินจะกลับก็เกินเวลาสายันจะได้เสวยก็เลยมืดค่ำเป็นอยู่ประจำส่วนกลางวันนั้น ไม่ได้เสวยก็เลยสักวันเจ้าปู่เอ๋ยอันพระชน นานีสู้ทนยากแค้นสุดแสนสาหัส อดทนปฏิบัติหาเลี้ยงเพียงนี้ เจ้าปู่เหตุใด จึงไม่ปราณีขับพระบิดานี้ไปอยู่แนวไพร จะโปรดปรานหลานนั้นก็ผิดท่า จะพึ่งอัยกาก็คง ไม่ได้ ไม่เห็นลึกล้ำด้วยน้ำพระทัยยิ่งคิดยิ่งให้วิตกกังวล เจ้ากรุงสนชัย ได้ฟังหลานว่า จึงตรัสตอบมา หลานอย่าคิดค้น ถึงเรื่องความหลังคังแค้นอับจนปู่ก็หลงกล เชื่อคำชาวเมืองหลานเอ๋ยทรัพย์นับแสนสมบัติโภคาพิพัฒน์ทั้งปวงนับเนื้ออ่างอันเป็นของหลวงทั้งปวงน้องเนืองยกให้เป็นเครื่องบรรณาการไปเชิญมาสิพี่ สุบุรีรัตน์เสวยสมบัติ อันกว้างไพศาลบำรุงราชไว้ ให้สุข สำราญชาลีเจ้าหลานทูลตอบท่านใด ซึ่งจะโปรดให้หลานไปทูลเสด็จเกลือกว่าจะเท็จ เสด็จพ่อว่าให้อันคำเด็กหรือเชื่อถืออย่างไรมองเห็นพระไทยจะไม่คืนบุรีเชิญเสด็จปู่สู่ไพร ไปปลอบขวัญ ต่อเจ้าพ่อนั้น คงจะถูกที่โดยพระอัยกากล่าวปิยวาทีพ่อคงยินดี กลับคืนเวียงวังจะได้อภิเษกเป็นเอก กษัตริย์ดุจสตาพิรัตพิรุณอันหลัง เห็นเท้าเธอจะเพลิมลืมเรื่องชิงชังก็จะสมดังคำชาลีทูล